เรื่องราวของค่ายวิชาการพี่ติวน้องจากวันวานสู่วันนี้ รวมเวลาทั้งสิ้น 16 ปี 14 ค่าย โดยมีจุดประสงค์จากอุดมการณ์ของศิษย์เก่าที่อยากเห็นเยาวชนเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถ เช่นทั้งคนเก่งและคนดี
โดยเริ่มจาก ค่ายยุคที่ 1 ประกอบด้วย ค่ายครั้งที่ 1 ปีพุทธศักราช 2540 ค่ายครั้งที่ 2 ปีพุทธศักราช 2541 ค่ายครั้งที่ 3 ปีพุทธศักราช 2542 ค่ายครั้งที่ 4 ปีพุทธศักราช 2543 มีประธานค่ายคือ พี่อาคม แก้วระวัง เป็นประธานค่ายคนแรก ลักษณะการจัดค่ายเป็นค่ายวิชาการ ระยะเวลาในการจัดค่าย 10 วัน ค่ายยุคที่ 1 นี้นับเป็นยุคเริ่มต้นของค่ายพี่ติวน้อง และเป็นรากฐานที่สำคัญให้กับการจัดค่ายครั้งต่อๆมา
ค่ายยุคที่ 2 ประกอบด้วย ค่ายครั้งที่ 5 ปีพุทธศักราช 2544 และค่ายครั้งที่ 6 ปีพุทธศักราช 2546 มีประธานค่ายคือ พี่เทิดภูมิซื่อตรง ค่ายยุคที่ 2 นี้นับเป็นครั้งแรกที่มีการสอบด้วยการอธิบาย เพื่อฝึกฝนให้น้องค่ายมีความคิดวิเคราะห์ เพื่อให้น้องๆมีความสามารถในการอ่านหนังสือให้เข้าใจได้ง่ายขึ้น
ค่ายยุคที่ 3 ประกอบด้วย ค่ายครั้งที่ 7 ปีพุทธศักราช 2548 ค่ายครั้งที่ 8 ปีพุทธศักราช 2549 มีประธานค่ายคือ พี่น้องนาง ปืองาม เป็นครั้งแรกที่มีจำนวนน้องค่ายถึง 80 คน ประกอบด้วยน้องจากโรงเรียนพิมายดำรงวิทยาคม และโรงเรียนนาโพธิ์วิทยา จังหวัดบุรีรัมย์ และเป็นครั้งแรกที่มีการสอนทั้งหมด 4 วิชา โดยมีการติววิชาภาษาอังกฤษเพิ่มมาเป็นครั้งแรก
ค่ายยุคที่ 4 คือค่ายครั้งที่ 9 ปีพุทธศักราช 2550 ประธานค่ายคือ พี่พรพิทักษ์ผิวพันธ์ ค่ายครั้งนี้มีการเพิ่มการสอนในรายวิชาชีววิทยาเป็นครั้งแรก
ค่ายยุคที่ 5 ค่ายครั้งที่ 10 ปีพุทธศักราช 2551 ประธานค่ายคือ พี่วาริณี ภูไธสง เป็นค่ายที่จัดขึ้นเพียง 5 วัน
ค่ายยุคที่ 6 ค่ายครั้งที่ 11 ปีพุทธศักราช 2552 ระยะเวลาในการจัดค่ายมีเพียง 2 วันเท่านั้น โดยพี่อาคมมาสอนวิชาฟิสิกส์ และพี่สุวรรณีมาสอนวิชาภาษาอังกฤษ
ค่ายยุคที่ 7 ประกอบด้วย ค่ายครั้งที่ 12 ปีพุทธศักราช 2553 ค่ายครั้งที่ 13 ปีพุทธศักราช 2554 โดยมีประธานค่ายคือ พี่ปกรณ์ ปาระกะวงศ์ ณ อยุธยา ค่ายครั้งนี้มีรายวิชาที่สอนทั้งหมด 5 รายวิชา ซึ่งเป็นค่ายวิชาการที่สมบูรณ์แบบครั้งแรก มีโรงเรียนที่เข้าร่วมถึง 6 โรงเรียน ทั้งนี้นอกจากจะให้ความรู้แก่น้องๆแล้ว ยังเป็นค่ายที่มีการทดสอบความรู้ของน้องๆด้วย พร้อมทั้งมีกิจกรรมและสันทนาการมากมาย
ค่ายยุคที่ 8 หรือยุคปัจจุบัน เป็นค่ายครั้งที่ 14 ปีพุทธศักราช 2555 ประธานค่ายคือพี่นครินทร์ แคะสูงเนิน ค่ายปัจจุบันจัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2555 รวมเป็นระยะเวลา 10 วัน ค่ายครั้งนี้มีการสอนทั้งหมด 6 รายวิชา ประกอบด้วยวิชาคณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ เคมี ชีวะ ภาษาอังกฤษ และเป็นครั้งแรกที่สอนวิชาโรคดาราศาสตร์และอวกาศ รวมถึงมีการเฉลยข้อสอบแกดแพท และโอเน็ตเพื่อเป็นแนวทางในการทำข้อสอบให้กับน้องๆที่มาเข้าร่วมค่ายในครั้งนี้ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมต่างๆ ซึ่งสอดแทรกคุณธรรมและจริยธรรม เพื่อให้น้องๆ เป็นทั้งคนเก่งและคนดี โดยมีโรงเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 5 โรงเรียน คือ โรงเรียนพิมายดำรงวิทยาคม จำนวน 74 คน โรงเรียนผู้วิทยา จำนวน 3 คน โรงเรียนลำทะเมนชัยพิทยาคม จำนวน 7 คน โรงเรียนพิมายวิทยา จำนวน 1 คน และโรงเรียนบัวใหญ่ จำนวน 1 คน รวมทั้งสิ้น 86 คน ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นับตั้งแต่ค่ายครั้งแรกจนถึงค่ายครั้งนี้ รวมระยะเวลามากกว่า 16 ปี ถึงแม้ว่าจะมีหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่าง เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง และจะยังคงอยู่กับค่ายนี้ตลอดไปนั้น ก็คืออุดมการณ์ของรุ่นพี่ศิษย์เก่า ที่ยังอยากเห็นน้องๆ ได้สานต่อและเจริญเติบโตขึ้นด้วยความรู้คู่กับความดี ก้าวไปสู่สิ่งที่ตัวเองใฝ่ฝัน เป็นคนเก่งและคนดีของสังคม และหวนกลับคืนมาสานต่อในสิ่งที่ตนเองได้รับอย่างภาคภูมิใจ
แฟนแล้วก็เป็นได้ ก็ยังสงสัย ยังอยากจะรู้ หวังแค่เพียงเธอ มีใจให้